นี่ค่ะน้ำท่วมอีกแล้วค่ะพี่น้อง น้ำท่วมบ้านโออีกแล้วค่ะนี่ทางเข้านะคะ เหนื่อยแล้วค่ะคืนนี้คือหมดแรงแล้วนะคะเหนื่อยแล้วจริงๆค่ะร่วม ท่วมรอบที่สามแล้วค่ะติดติดกันเลยค่ะ ติดติดกันเลยค่ะ ท่วมรอบที่สามแล้วพี่น้องอันนี้คือทางเข้าบ้านนะคะ ทางเข้าบ้าน นี่ทางเข้าบ้านโอนะคะ น้ำเชี่ยวมากน้ำแรงเลยค่ะตรงนี้น้ำแรงเลยค่ะ เข้าบ้านนะคะ โอกำลังเดินเข้าบ้านนะคะ โอกำลังเดินเข้าบ้านเนาะพี่น้อง เหนื่อยจัง เหนื่อยเลยค่ะ เก็บจนเหนื่อยแล้วนะคะเก็บจนเหนื่อยแล้วค่ะ พี่น้องนู่นตกโอ้ย ฟ้าร้องมาอีกแล้วนะคะ หยุดได้แล้วแหละค่ะหยุดได้แล้ว ท่วมไม่ไหวแล้วรอบสามแล้วค่ะรอบสามแล้ว ดูค่ะพี่น้องน้ำน้ำไปแบบว่าเร็วเลยค่ะ น้ำไปเร็วมากค่ะพี่น้อง น้ำไปเร็วมาก โอ้ยพี่น้อง เหนื่อยแล้วค่ะเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว มีแต่น้ำ มีสวนของโอเนาะ โอ้ยโอ้ยแค่นี้นะคะฟ้าแลบค่ะพี่น้องแค่นี้นะคะ